สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รองเท้า Joma ใหม่นะครับ อันนี้เป็นไซส์42ครับ แต่ผมใส่ไซส์36อยู่นะครับ นี่ครับ ผมสั่งวันเลยนะครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับท็อปฟุตซอลนะครับ รุ่นนี้นะครับ ดูข้างหลังครับ นี่ครับ soft นุ่มมากครับ ครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองใส่เล่นให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง หนังแท้ครับ นุ่มมากครับ เชือกเขามีเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่เป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวนี้เราจะลองไปที่สนามกันครับ โอเคครับ สต็อปครับ ทำง่ายมากเลยครับนี่คือการแปะบอลนะครับ นี่ครับ มันจะแปะได้นุ่มมากครับ นี่ครับ
ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่แน่นเกินไปครับ แล้วก็ใส่สบายครับ
ปกติถ้าเกิดใส่รองเท้าคู่นี้รองเท้าปกติที่ใส่อยู่ใส่ไซส์อะไรครับ
38ครับ อันนี้ขยับมาเป็น36ครับ
สั่งไซส์36มาแต่ใส่ได้
ครับ
พอดีเลย
ถ้าปกติ 37.5 ผมจะแน่นไปแล้ว แต่อันนี้มันเป็นหนังแท้ครับเลยทำให้มันใส่สบายดี
เหลือเยอะไหมครับเหลือเยอะไหม
ประมาณนี้ครับ
หนึ่งนิ้วโป้เต็มๆ
เกือบจะ1 นิ้วโป้งครับ
อ๋อ ใส่แล้วรู้สึกนุ่ม
นุ่มครับ soft อย่างดีครับ
ดูดเท้าดูดพื้นดีไหมครับ ดูดพื้นดูดบอลดีไหม
ดีครับ ดู ติดเลยฮะ
โอ
ก็ดีมากครับ คู่นี้ก็ เป็น Joma ที่ soft ดีนะครับ หนังก็นุ่มครับใส่สบายไม่แน่นครับ ปกติผมใส่ไซส์38ขยับมาเป็น36ผมรู้สึกว่ามันดีมากครับ ผมครับ รู้สึกว่าใส่สบายมากเลย